ในหัวข้อที่ สามจุดสาม นี้นะคะ เราจะพูดถึงรูปแบบของความผูกพันที่มีผลต่อพัฒนาการทางด้านภาษาในเด็กอายุต่ำกว่า สาม ปี รูปแบบของความผูกพันที่เราจะพูดถึงในที่นี้มีอยู่สองแบบนะคะ คือข้อหนึ่ง ความผูกพันแบบมั่นใจ และข้อสอง ความผูกพันแบบกังวล เราจะไปดูกันนะคะ ว่าความผูกพันแต่ละแบบเป็นอย่างไร และส่งผลอะไรบ้างต่อพัฒนาการของเด็ก ในภาพที่ท่านเห็นอยู่นี้นะคะ แสดงรูปแบบของความผูกพันทั้งสองรูปแบบเลยนะคะ ทั้งแบบมั่นใจและแบบวิตกกังวล ความสัมพันธ์ทั้งสองรูปแบบนะคะ เกี่ยวข้องโดยตรงกับกิจวัตรประจำวันของเด็กที่ต้องมีปฏิสัมพันธ์กับผู้ดูแล ตั้งแต่ตื่นนอนจนถึงเข้านอนเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในรายละเอียดกันว่า กิจวัตรประจำวันและปฏิสัมพันธ์แบบใดที่ก่อให้เกิดความผูกพันแบบมั่นใจ และปฏิสัมพันธ์แบบใดที่ก่อให้เกิดความผูกพันแบบกังวลในเด็ก เรามาดูความผูกพันแบบมั่นใจก่อนนะคะ ความผูกพันแบบมั่นใจที่เด็กมีต่อตัวผู้ดูแลนั้น ก็ค่อยๆเกิดขึ้นในระหว่างกิจวัตรประจำวันนั่นแหละค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามในระหว่างวันที่เด็กรู้สึกไม่มั่นใจในความปลอดภัย หรือเด็กรู้สึกกลัว ตกใจ เหงา เด็กก็จะเข้าหาผู้ดูแล หากผู้ดูแลสามารถตอบสนองต่อความกังวลของเด็กได้ดี เด็กก็จะคลายความกังวล และในที่สุดเด็กก็จะมีความพร้อมที่จะออกไปทำกิจวัตรประจำวันต่างๆกับผู้ดูแล และแน่นอนว่าเด็กจะอยากสื่อสารกับผู้ดูแลด้วยนะคะ เรามาดูรูปแบบความผูกพันแบบวิตกกังวลบ้างนะคะ ความผูกพันแบบวิตกกังวลที่เด็กมีต่อผู้ดูแล ก็เกิดขึ้นจากกิจวัตรประจำวันได้เช่นเดียวกันค่ะ ในแต่ละวันนั้น เมื่อเด็กเกิดความรู้สึกกังวล เกิดความรู้สึกไม่มั่นใจในความปลอดภัย เด็กก็จะเข้าหาผู้ดูแลเป็นปกติอยู่แล้วใช่ไหมคะ เมื่อเด็กเข้าหาผู้ดูแล แต่ถูกผู้ดูแลปฏิเสธ ความวิตกกังวลในเด็กก็จะมากขึ้นค่ะ และหากเป็นเช่นนี้บ่อยๆ เกิดขึ้นซ้ำๆ เมื่อเด็กโตขึ้น เด็กก็จะหลีกเลี่ยง ที่จะเข้าหาผู้ดูแล ไม่อยากเข้าไปใกล้ ไม่อยากเข้าไปหา ไม่อยากเข้าไปรบกวน ไม่อยากถูกปฏิเสธจากคนที่ตัวเองรัก เด็กบางคนเลือกที่จะไม่พูด เด็กบางคนเลือกที่จะไม่เข้าไปหา และมีโลกของตัวเอง และแน่นอนว่า ความรู้สึกนี้ส่งผลต่อพัฒนาการด้านภาษาอย่างแน่นอน และที่แย่กว่านั้น คือส่งผลต่อจิตใจของเด็กด้วยนะคะ เรามาสรุปบทเรียนในหัวข้อ สามจุดสาม กันสักนิดนึงนะคะ ข้อแรก รูปแบบความผูกพันของเด็กและผู้ดูแลส่งผลต่อความพร้อมทางอารมณ์ของเด็ก ข้อสอง เด็กที่มีความผูกพันแบบมั่นใจกับผู้ดูแล จะอยากพูดคุย อยากสื่อสาร และมีความสบายใจที่จะแสดงออกซึ่งความต้องการของตน ข้อสามนะคะ เด็กที่มีความผูกพันแบบวิตกกังวลกับผู้ดูแล จะไม่กล้าสื่อสารถึงความต้องการของตน และเลือกที่จะเงียบถึงแม้ว่าจะพูดได้ ซึ่งส่งผลเสียต่อการพัฒนาทักษะทางภาษาอย่างมากนะคะ